กลับมาแล้วก็มีเรื่องจากที่อยุธยานะครับที่นั่นมีคนไม่กลัวเคอร์ฟิวครับฝ่าเคอร์ฟิวออกมาเดินทางไปหาตู้ซักผ้าหยอดเหรียญ
นอกจากจะไม่กลัวเคอร์ฟิวดูเหมือนจะไม่กลัวกล้องด้วยเพราะว่าแต่งตัวสีสันสดใสเลยค่ะ
คิดเยอะนะโจรคนนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ร้านโชห่วยน้องเบียร์นะคะอยู่ที่ตำบลเชียงรากน้อยอำเภอบางปะอินอยุธยานี่มางัดเอาเงินในเครื่องซักผ้าแบบหยอดเหรียญเขาตั้งเอาไว้3ตู้ค่ะอยู่ที่หน้าร้าน
อืม
เอาอุปกรณ์มาเองด้วยนะ
อืม
คือตั้งใจจะมางัดเลยแหละ
อืม
แต่ใช้เวลาพอสมควร
อืม
งัดออกไปได้นะคะสำเร็จไปตู้หนึ่งค่ะได้เงินไป
อืม
700-800 แล้วก็วิ่งหนีออกไป
จะเล่าให้ท่านฟังว่าไงฮะคนร้ายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาเสร็จเขาเอาไขควง มาถึงเขาเจอเครื่องซักผ้า3ตู้ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ทีนี้ไอ้ตอนที่เอาไขควงงัดตัดสินใจเอาไขควงงัดไอ้ตู้ที่ล็อก เพราะเนื่องจากคิดไปเอง ว่าไอ้ตู้ไหนล็อกตู้นั้นมีเงิน
โอ้โห
ไอ้อีก2ตู้ไม่ล็อกเนี่ยมันไม่เปิดเอาซึ่งมีเงินเหมือนกัน
แปลกนะ
นี่ไง ถูกไหม
ง่ายๆไม่เอา
ของง่ายไม่เล่นชอบท่ายาก ก็ได้เงินไปแค่ตู้เดียว
ค่ะ
มันมีอย่างนี้สำหรับโจรแสดงว่าหายไปเลยนะครับนี่ยังลอยนวลแล้วก็ยังไม่ถูกจับนะครับได้เงินไปเกือบพัน
ใช้เวลา ใช่ก็ใช้เวลาอยู่2นาทีค่ะภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะเจ้าของร้านก็คือคุณบัวหลันโภคสมบัติอายุ59ปีบอกว่ามารู้ว่าถูกงัดก็คือช่วงเช้าแล้วตั้งใจจะไปเปิดกล่องเก็บเงินออกมาถึงรู้ว่ามีคนมางัดแล้วก็เนี่ยอย่างที่คุณเอบอกคือเอาแต่ตู้ที่ใส่กุญแจค่ะคิดว่าเงินคงเยอะสุดเอาตู้นี้แหละเป็นครั้งแรกนะคะที่ร้านนี้โดนงัดแต่ถ้าดูจากรูปพรรณสันฐานแล้วคุณบัวหลันบอกน่าจะไม่ใช่คนแถวนี้แต่ว่าไปแจ้งความไว้แล้วที่โรงพักบางปะอินแล้วก็เอาหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดไปให้ตำรวจตามตัวค่ะ
ได้ไปตู้เดียวฮะส่วนอีก2ตู้นี้เปิดง่ายๆมีเงินอยู่ข้างในไม่เอา
ไม่เอา
งัดดีกว่า
ทำไมไม่ดูก่อนนะว่ามีเท่าไหร่เนาะ
ชอบท่ายาก เอา แต่งตัวลักษณะการมองนี่อินดี้นิดๆด้วย
ค่ะ